สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเครื่องบินที่เรียกว่าเป็นตำนานยุคใหม่เลยก็ได้ B-2 Spirit ค่ะ
ครับผมที่หลายคนเรียกว่าเพชรฆาตล่องหนนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ มีคนพูดกันเล่น ๆ นะคะว่าถ้าเห็น B2 ด้วยตาเปล่าเมื่อไหร่เนี่ย แสดงว่าเรารอดแล้ว
<laughs> ก็คือเราไม่ใช่เป้าหมายของมันนั่นเอง
ประมาณนั้นเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาดูกันจากข้อมูลที่เรามีว่าอะไรทำให้ B2 มันพิเศษขนาดนั้น
ครับ เราจะมาลงลึกเรื่องเทคโนโลยี เรื่องการใช้งานจริง แล้วก็เรื่องสำคัญเลยคือราคาครับ
มาเริ่มกันเลยนะคะ B2 Spirit เนี่ยคือเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐ จุดเด่นคือเรื่องล่องหนหรือ Stealth
ครับ สร้างโดย Northrop Grumman มีไม่เยอะนะครับ ผลิตมาแค่ 21 ลำเอง
แล้วตอนนี้ก็ประจำการอยู่ 19 ลำใช่ไหมคะ เห็นว่าทั้งหมดอยู่ที่ฐานทัพอากาศไวท์แมนที่มิสซูรี
ใช่ครับ สูญเสียไปลำหนึ่งจากอุบัติเหตุปี 2008 แล้วก็เสียหายหนักอีกลำจากไฟไหม้ปี 2010 แต่ที่น่าสนใจมากๆเลยคือ เรื่องราคาครับ
อือหือ อันนี้ได้ยินมาเหมือนกันว่าแพงที่สุดในโลก
ที่สุดจริง ๆ ครับ ตกประมาณลำละ 2.1 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
2,100 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็70,000 ล้านบาท
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย 70,000 ล้านบาทต่อลำ คือมันเริ่มพัฒนามาตั้งแต่ยุค 70 แล้วนะครับ ตอนนั้นพวกระบบป้องกันภัยทางอากาศมันเริ่มเก่งขึ้น
อ๋อ ก็เลยต้องหาวิธีรับมือ
ครับผม เปิดตัวจริง ๆ ปี 1988 บินครั้งแรกปี 89 แต่กว่าจะได้เข้าประจำการก็ปี 1997 นู่นเลยครับ
แล้วหัวใจสำคัญเลยค่ะ เทคโนโลยีล่องหนเนี่ยมันทำงานยังไงคะทำไมถึงหลบเรดาร์เก่งขนาดนั้น
หลักๆ เลยคือการออกแบบครับ รูปทรงปีกบินหรือ flying wing ที่เราเห็นนะครับ
ที่มันไม่มีหางเลยใช่ไหมคะ ทั้งแนวตั้งแนวนอน
ใช่ครับ ไม่มีเลย คือการออกแบบแบบนี้มันช่วยลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์หรือที่เรียกว่า RCS Radar Cross Section ได้เยอะมาก
น้อยขนาดไหนคะพอจะบอกได้ไหมคะ
มีข้อมูลว่าค่า RCS ของ B2 เนี่ยอาจจะเล็กแค่ประมาณ 0.1 ตารางเมตรเองครับ
ฮะ 0.1 เล็กมาก แทบจะมองไม่เห็นในจอเรดาร์เลยสิคะ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่รูปทรงนะ วัสดุก็พิเศษด้วย
อ๋อ ใช่ๆ เห็นว่าเป็นวัสดุผสมคอมโพสิตที่เบาๆ แล้วก็เคลือบสารดูดซับคลื่นเรดาร์ RIM ทั่วลำเลย
ถูกต้องครับ แล้วยังมีการออกแบบอื่น ๆ อีก เช่น เครื่องยนต์ก็ซ่อนไว้ข้างในลำตัว ไอเสียงก็พยายามซ่อนเพื่อลดสัญญาณความร้อน อาวุธก็เก็บไว้ข้างในหมด
ทุกอย่างคือเพื่อการซ่อนตัวจริง
ครับ ทำให้มันหลบได้หมด ทั้งเรดาร์ อินฟราเรด เสียง คือเข้าไปในที่ที่คนอื่นเข้าไม่ได้
ๆ สุดยอดเลยค่ะ แล้วเรื่องความสามารถอื่นๆล่ะคะ บินได้ไกลแค่ไหนบรรทุกอะไรได้บ้าง
ลูกเรือใช้แค่ 2 คนนะครับ นักบินกับผู้ควบคุมภารกิจ ความเร็วก็ใกล้ ๆ เสียง ประมาณ 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ที่น่าทึ่งน่าจะเป็นพิสัยบินใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ บินได้ไกลมากประมาณ 11,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันกลางอากาศเลย
หมื่นกว่าโล โอ้โห
หรือถ้าเติมน้ำมันกลางอากาศก็ไปได้ถึง 18,000 กิโลเมตร หรืออาจจะมากกว่านั้นอีกครับ เคยมีบันทึกว่าบินต่อเนื่องได้ถึง 44 ชั่วโมง
หนนานมาก แล้วเพดานบินก็สูงด้วย ตั้ง 50,000 ฟุต
ครับ ช่วยในการหลบหลีกได้ดี ส่วนน้ำหนักบรรทุกก็ประมาณ 18-20 ตันครับ
บรรทุกได้ทั้งอาวุธธรรมดาพวก JDAM MK82 แล้วก็อาวุธนิวเคลียร์อย่าง B61 B83 ด้วย
ครับผม และที่พิเศษมาก ๆ คือ B2 เป็นเครื่องบินแบบเดียวเลยนะครับ ที่บรรทุกระเบิดเจาะบังเกอร์ขนาดยักษ์ GBU-57 MOP ได้
อ๋อ ไอระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ที่เอาไว้ถล่มเป้าหมายใต้ดินลึกๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ หนักมากนะครับ ลูกหนึ่ง 13.6 ตัน B2 บรรทุกได้ 2 ลูก
โหดมากค่ะ กลับมาที่เรื่องเงินเงินทองทองหน่อย นอกจากค่าตัวเครื่องบินที่แพงระยับแล้ว ค่าปฏิบัติการก็คงไม่เบาเหมือนกัน
ไม่เบาเลยครับ ค่าบินนี้ตกชั่วโมงละประมาณ 150,000 ดอลลาร์
ชั่วโมงละเกือบ 5 ล้านบาท
ครับ และถ้าคิดเป็นภารกิจเต็มรูปแบบ อาจจะรวมๆแล้วสูงถึง 3-4 ล้านดอลลาร์ หรือร้อยกว่าล้านบาทต่อภารกิจเลยทีเดียว
แล้วค่าบำรุงรักษาล่ะคะ คงต้องดูแลกันเป็นพิเศษเลย
พิเศษสุดๆ ครับ ต้องมีโรงเก็บแบบควบคุมอุณหภูมิความชื้น แล้วก็ใช้เวลาดูแลเยอะมาก
เยอะขนาดไหนคะ
มีข้อมูลอ้างอิงอันหนึ่งน่าสนใจมาก เขาบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาบำรุงรักษาถึง 119 ชั่วโมง ต่อทุกๆ 1 ชั่วโมงบินครับ
100กว่าชั่วโมงต่อการบินแค่ชั่วโมงเดียว จริงเหรอคะเนี่ย
ตัวเลขนี้มันก็สะท้อนความซับซ้อนนะครับ แล้วก็อาจจะรวมถึงความเปราะบางของเทคโนโลยีด้วย คือมันทำให้ความพร้อมใช้งานจริง ๆ อาจจะไม่ได้สูงมากนัก
เข้าใจเลยค่ะที่แพงทุกอย่างก็เพราะเทคโนโลยีมันล้ำ เป็นความลับ วัสดุพิเศษแล้วก็ผลิตน้อยมาก ๆ ด้วย
ครับ งบวิจัยพัฒนาก็มหาศาลเลยทีเดียว
ทีนี้มาดูการใช้งานจริงกันบ้างค่ะ B2 นี่เคยออกรบที่ไหนมาแล้วบ้าง
เริ่มใช้ครั้งแรกเลยคือสงครามคอโซวอปี 1999 ครับ บินตรงจากอเมริกาไปเลย
โจมตีเป้าหมายในเซอร์เบีย
ใช่ครับ ว่ากันว่า B2 ไม่กี่ลำเนี่ยทำลายเป้าหมายสำคัญไปถึง 1 ใน 3 ในช่วงแรก ๆ เลย ทั้งที่จำนวนเครื่องบินมีแค่ 1%ของทั้งหมด
โห ประสิทธิภาพสูงมาก แล้วก็มีที่อัฟกานิสถานหลัง 911
ครับ แล้วก็ที่ลิเบียปี 2011 กับ 2017 โจมตีเป้าหมายทางทหาร แล้วก็ค่ายไอซิส
แล้วก็มีรายงานการใช้ล่าสุดด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ตามรายงานข่าวคือมีใช้ที่เยเมนปี 2025 โจมตีกลุ่มฮูตี อันนี้เป็นการใช้ระเบิด GBU-57 MOP ครั้งแรกด้วย
อ๋อ ใช้บังเกอร์บัสเตอร์ครั้งแรกที่เยเมน
ใช่ครับ แล้วก็มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมา มีรายงานปฏิบัติการชื่อ Midnight Hammer ที่อิหร่าน
อันนี้ข้อมูลคือใช้ B2 ประมาณ 6-7 ลำโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ 3 แห่งเลย
ครับที่ฟอร์โด นาทานส์ อิสฟาฮาน โดยใช้ระเบิด MOP นี้แหละ เพราะเป้าหมายอย่างฟอร์โดเนี่ยมันอยู่ลึกใต้ดินมาก
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราก็นำเสนอตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏในรายงานข่าวนะครับ ไม่ได้มีความเห็นทางการเมืองใดๆก็
สรุปแล้ว B2 Spirit นี่คือสุดยอดจริง ๆ นะคะ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีล่องหน พิสัยบินความสามารถในการทำลายล้าง แล้วก็ราคา
ครับ เป็นสินทรัพย์ทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญมาก ๆ ของสหรัฐเลย
แม้ว่าในอนาคตจะมี B11 Raider ที่เขาว่ากันว่าจะทันสมัยกว่า แล้วก็อาจจะถูกกว่าเข้ามาแทน
ครับ แต่ B2 ก็จะยังเป็นเหมือนผู้บุกเบิกเทคโนโลยีนี้ไปอีกนาน
ก่อนจะจบกันไปมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงค่ะ ในยุคที่สงครามมันเปลี่ยนไปเยอะ มีเรื่องสงครามไซเบอร์ มีโดรนเก่งๆ ราคาถูกลง
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ ในแหล่งข้อมูลหลาย ๆ ชิ้นก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่า เครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ที่มีคนขับ ที่แพงมหาศาลแบบนี้
ทั้ง B2 แล้วก็ B21 ที่กำลังจะมาด้วย
ใช่ครับ บทบาทในอนาคตมันจะเป็นยังไง จะยังคุ้มค่ายังจำเป็นอยู่ไหม ในสมรภูมิยุคใหม่ที่เปลี่ยนไปเร็วมาก
ก็น่าคิดนะคะว่าเทคโนโลยีที่แพงสุดๆ แบบนี้จะปรับตัวยังไงต่อไป
ครับผมคงต้องติดตามดูกันต่อไปครับ